สวัสดีค่ะ
ฉันนางสาวชลดามณีวรรณนะคะ สาขาการท่องเที่ยวปี5/2นะคะ วันนี้นะคะแนนก็จะมารีวิวร้านนะคะ เป็นร้านทำผมแล้วก็ร้านทำเล็บนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างแล้วก็จะมีแบบไหนบ้างที่เราจะทำกันนะคะ
ไปดูกันเลย
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่ทำเล็บนะคะ หรือว่าทำแบบสีเป็นเจลนะคะ รับต่อเจลหรือว่าเป็น paint เล็บเองนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ประมาณ 200 บาทนะจ๊ะ
นี่นะคะทุกคนก็คือสีนะคะที่เราสามารถเลือกสีนะคะได้เองเลยนะคะ มันก็จะมีสีพาสเทลมีลวดลายต่างๆนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้แบบเป็นลวดลายหรือว่าเป็นสีสันที่สวยกว่านี้นะคะ แล้วก็จะมีรูปนะคะเป็น photo หรือว่าเป็นภาพนะคะ ให้เลือกได้เลยนะ
ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นอัลบั้มให้เลือกลายเพื่อเราจะทำเป็นเล็บเจลหรือว่า paint เล็บนั่นเอง เดี๋ยวแนนจะเปิดให้ดูนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง นี่ค่ะรูปแรกนะคะก็จะเป็นลายวัวครึ่งสีน้ำเงินนะคะหรือว่าเป็นลายฟ้าฟาดที่เป็นลายวัวนั่นเอง จะมีความฉูดฉาดหรูหราหวานหวานหน่อยนิดนึง นี่จะมีลายเลือกให้ลูกค้าได้ดูเลยนะคะ มีให้เลือกเยอะมาก นี่ เนี่ยชอบตัวนี้มากเลยค่ะ ปิดเทอมจะรอมาทำอยู่นะ ราคาเป็นกันเองมากเลยนะคะ นี่ สวย
คนน้ำมันเครื่อง
นี่
พื้นไหนอยู่เนี่ย
หรูหราหมาเห่ามาก
นี่ก็คือตัวอย่างแรกนะคะที่แนนทำให้ดูก่อนเนาะก็คือวิธีทำความสะอาดเล็บแล้วก็ขัดเล็บนะคะ เพื่อให้หยาบแล้วต่อไปก็คือจะเป็นการเคลือบเล็บก่อนนะคะ แล้วก็จะมีการเพ้นท์แล้วก็ทำสีต่อไปนะคะแนนก็ต้องขอโทษ คุณผู้ชมด้วยนะคะ ทุกคนเลยนะที่แนนไม่สามารถบอกอุปกรณ์ได้นะคะ เพราะว่าแนนยังไม่ได้ชี้แจงกับเจ้าของร้านหรือว่า ยังไม่รู้ว่าอุปกรณ์ตัวนั้นชื่ออะไรหรือว่าทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะ แต่แนนก็จะมาให้ทุกคนดูนะคะ บรรยากาศภาพทั้งหน้าร้านแล้วก็นอกร้านนะคะ แล้วก็จะบอกว่าสถานที่นี้ตั้งอยู่ที่ไหนเนาะ เดี๋ยวเราก็ไปดูในคลิปต่อไปกันเลยค่ะ ร้านแม่เม่สาไดทำเล็บเพ้นเล็บนะคะ ราคาเริ่มต้นจะอยู่แค่ 140 บาทอัพเลยนะคะ ร้านแม่แม่นะคะจะติดกับร้านขายยานะคะ หรือว่าจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านตัดขนหมาค่ะ ร้านแม่แม่สาใดนะคะ จะตั้งอยู่ที่ห้วยใหญ่นะคะ หมู่1ถ้ามาจากพัทยาใต้นะคะ ก็ข้ามทางรถไฟมาแล้วก็ ผ่านตลาดเห่าดง หรือว่าศาลเจ้าพ่อเห่าดงมานิดนึงนะคะ ก็จะเจอร้านเลยนะ แต่ถ้า คนที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ มาทางวัดห้วยใหญ่นะคะ ขับรถมาเรื่อยๆเลยการไฟฟ้ามานิดเดียวก็จะเจอร้านเหมือนกันจ้า
ติดต่อนะคะ เดี๋ยวแนนจะขึ้นตรงนี้ให้ดูเลยนะคะ อย่าลืมแวะมาทำกันเยอะๆนะคะ ราคาถูกแถมดี ไม่มีที่ไหนแล้วนะคะแนนก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
Tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah, ay, dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah, ay, dame tu cosita, ah.